สวัสดีครับพี่น้องเหมือนเดิมครับผมที่เก่าและเวลาเดิมนะฮะ ยายนาสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> กำลังทานอยู่
ทานอะไรเอ่ย
ทานเนย
ยายนาก็ขนมปังไก่ย่างไข่ข้นเหมือนเดิมนะฮะ
ทาขนมปังเนย <laughs> นางก็กินได้แค่นางไม่ชอบอย่างอื่น
ส่วนของ LuiNee กินแซ่บต่างแดนก็โจ๊กนะฮะเป็นโจ๊กหมูแล้วก็ อะไรอะกระเพาะเหรอกระเพาะฮะ
ตับไหม อ๋อกระเพาะ
หมูแล้วก็กระเพาะนะครับผม
เออกระเพาะแซ่บ
ประมาณนี้เห็นบ่ กระเพาะชิ้นใหญ่ๆเนื้อชิ้นใหญ่ๆนี่ของอันนี้ก็คือ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อหน้าหมูสับ ราดน้ำจิ้มไปแล้วนะฮะ
ปลาซัง
อันนี้ขาดไม่ได้เลยชาดุมร้อน เหมือนเดิมครับมากินอยู่ร้านครับบรรยากาศในร้านก็คนก็เริ่มมาแล้วนะฮะ ยายนาใส่เสื้อสวยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับไปกินกันเลยครับผม กินโจ๊กนะฮะไม่ใช่กินกันเลย มา ถือเอาคือเกาพี่น้องมันบ่สะดวกตั้งครับผมเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะนะฮะไป กินบ่ไว้คือเก่าอะไรมันฮ้อน
โอ้โจ๊กกินไวไม่ได้หรอกร้อน
ว้าว จะกินเราก็ต้องเน้นกินเนื้อก่อน เกิดมันอิ่มข้าวก็เอาไว้นะฮะ
หัวเราะก่อน
สู่ไลฟ์เป็นเห็นหน้าผู้เบา ใส่น้ำตาล ยายนางขาดน้ำตาลไม่ได้นะขาด
เอออย่างเงี้ยขาดหวานไม่ได้
ชีวิตนางขาดหวานไม่ได
ขาดห้วานนางน้ำตาไหล
นางน้ำตาไหลโรคซึมเศร้า
เออตุ้มหูยายสวยนะยายทำเองนะ
สวย สวยจ้ะ เสื้อก็สวยเพราะคนมันสวยใส่อะไรก็สวยแล้ว
อ่าเชื่อแพงนะ
ไปฮะกินต่อครับ
<laughs> เชื่อแพงนะ
เรามาถ่ายคลิปกิน ไม่
เอางั้นก็ไม่ได้หัวกันเนาะ
กินโจ๊ก คนบ่อยก็ไม่ได้
คนบ่อยเป็นน้ำนะคะ เป็นหน้ามันเอา
มาครับ ยามเช้าก็ต้องโจ๊กเลย
ยายก็พากเอาแล้ว
ถ่ายเลยได้ก็ได้
ยายก็พากเอา
นะฮะ เรามากินข้าวเกรียบปากหม้อกันดีกว่านะฮะบ้านนี้เขาเรียกว่าอะไรนะยาย
เชิงใจเชิงใจ
ลืมแล้วเชิงใจเนาะ
เชิงใจ
หน้าหมูเนี่ยจะไม่อร่อยเหมือนหน้ากุ้งหรอกพี่น้อง
หน้ากุ้งมันจะหอม
นะ หมู คำใหญ่ๆ มันจะลื่นไหมฮะไม่ทัน
เอาว่างได้ไหม
มาฮะไม่วางครับถือเอาไปครับ
อร่อยป่ะ ติดปากอ่ะ
ติดปาก ไว้จะให้ยายเช็ดให้อยู่ เกรงใจ FC
<laughs>
ยายก็จะถ่ายคลิปเหมือนกันฮะ ข้างหลังก็มีนะฮะ กินต่อครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้องเราต้องกินครับตอนเช้า
สวัสดีค่ะยายนาตาสอนค่ะวันนี้ก็มาทานอาหารเช้าเหมือนเดิมนะคะ
ยายนาตาสอนขึ้นแล้วนะฮะ
โอ้ทำ
สวัสดีนะครับ
อืม ไปเขาไปทาง
สวัสดีครับ พี่น้องตาสอนอยู่ทางนี้เด้อกินโจ๊กอยู่ครับผม
<laughs> ตาสอนอยู่ทางนี้เลย
ตาสอนก็ถ่ายคลิปของLuiNee Channel
เป็นไข่ข้น
LuiNee กินแซ่บนะฮะ
ของยายนาเป็นไข่ข้นนะคะวันนี้ เอาไม่ ไข่ข้นร้านนี้อร่อยไหมเนี่ย พอกินได้อยู่เนาะ
อร่อยไหม เมื่อคืนนี้ฝนตกไหมอ่ะ
ตก ตกทั้งคืนเลย
หลับสนิทเลย
อืม ไม่เคยได้ไงตี 2เพิ่งนอน
ติดหนังซีรีส์ ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ
อืมยาย
LuiNee ติดหนังซีรีส์พี่น้อง
เมื่อก่อนยายติดหนังจะตาย
ชอบ
คือเราไม่ได้ทำอะไรเนาะ ไม่ได้ทำเพจไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ยาวครับ ไก่ย่างใช่ไหมไก่สเต็ก
สเต็กไก่
สเต็กไก่ ขนมปังทาเนยไข่ข้น
ตัดไว้ก่อน
ครับ
มาทานด้วยกัน เดี๋ยวยายนาไปพากเอา
มีเพลงไม่เป็นไรหรอก
อร่อยพี่น้อง
ปกติก็ชอบพากอยู่แล้ว แต่ละคลิปเนี่ยโอ้โห คำจะไม่เหมือนกันหรอกบ้างคลิปหนึ่ง พูดนี่เยอะพูดนี่ม้วนฟิล์มนิยายใช่ พูดแบบมันไม่ใช่ตัวเราน่ะ
<laughs> เขาก็อยากเป็นผู้ดีเนาะ
อร่อยไหม
<laughs> แต่วันนี้ไก่ไม่นุ่ม ไก่ไม่นุ่มเลยวันนี้
แฮปปี้ที่ว่าตาสอนกลับมา
ไม่มาว่ากันนะ
กลับมาอยู่ไทยอะโรคซึมเศร้าก็เข้ายายนะ
<laughs>
ก็หยอกกันนะพี่น้องนะ
อืม
กินมาไว้เดี๋ยวพี่น้องก็มันฮ้อนจุกนะ
อืมก็กินเนาะ
ข้าวเกรียบปากหม้อก็อร่อยอยู่อร่อยของเขาอยู่ ยายอย่าลืมกินนี้นะอร่อยนะ
ของยายยังไม่หมดเลย
ค่อยๆกินนะ ครับผม ตามด้วย กระเพาะหมู
ของยายยังไม่หมดเลยเยอะเลย
กินโจ๊กตอนเช้าอ่ะ มันอุ่นท้องพี่น้อง
ของร้อนเนาะ
โอ้ย เวลากลับไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้กินอันนี้โชว์เลย น้ำชา โอเคครับผม คลิปไปทำนี่นะพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้สวัสดีครับ โอเคครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ